สวัสดีเดือนมีนานะคะ เข้าสู่เดือนที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะคะ นับถอยหลังอีกไม่นานนี้แล้วนะคะ เราจะพบกับ Next Gen Ranger กับ Ford นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง กัน แต่วันนี้นะคะ เรรินยังมีในเรื่องของการส่งมอบอยู่นะคะ ในรุ่นของ Ranger ทุกๆรุ่นนะคะ แล้วก็วันนี้เช่นกันค่ะ เรามากับเจ้า High Series นะคะ ในส่วนของ Ranger ที่เป็นนะคะ กระบะ สี่ ประตูยกสูงที่สมรรถนะ แล้วก็ความปลอดภัยสูงเลยนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ ในโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับรุ่น Wildtrak ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Wildtrak นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบนะคะ ที่ให้กำลังถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรกันค่ะ มาพร้อมนะคะกับระบบนะคะ ความปลอดภัยครบครันเลยสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ แล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกนะคะ ที่เขามีมาให้นะคะ ที่แตกต่างจากรุ่น เอ็กซ์ แอล ที และคุ้มค่าคุ้มราคากันมากๆเลยเลยนะคะ กับราคาของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาท และเขายังมีในรุ่นของที่เป็นในส่วนของฝาท้ายระบบไฟฟ้านะคะ roller bar นะคะ เป็นในราคาเพิ่มอีก สามหมื่น บาทอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสองพัน บาทค่ะ ก็เจ้ารุ่นนี้นะคะมากันในรุ่นสีเทาเลยนะคะ แล้วก็มีความเป็นมินิมอลในการตกแต่งนะคะ เพราะว่าด้วยตัวรถเขานะคะ มีความ high เทคโนโลยีอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจึงไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเสริมเติมแต่งอะไรมากมายนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆก็หล่อนะคะ สมกับความเป็น High Series แล้วนะคะ ในรุ่นนี้นะคะเราก็ยังมาในด้านของระบบนะคะ ที่เป็นระบบไฟหน้าที่เป็นระบบ แอล อี ดี นะคะ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราจะอัปเกรดตัวไฟหน้าเขานะคะ ให้เป็นครีบมัสแตงนะคะ เป็นอะคริลิกนำแสงแบบสปอร์ตนะคะ สีส้มนะคะ จะเป็นสไลด์นะคะ สีส้มเวลาเปิดใช้ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วในรุ่นนี้นะคะ โคมไฟหน้าของเขานะคะ มากับไฟที่เป็น Daylight นะคะ เป็น Daytime Running Light ให้อยู่แล้วนะคะ เป็นแสงสีขาวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูนะคะ ในส่วนของชุดไฟหน้าแล้วเรายังเสริมนะคะ ความเป็นสปอร์ตด้วยการทำโคมดวงตาไฟให้เป็นสีแดง Red Devil Eye นะคะ แล้วก็ Daylight ที่เป็นแบบเหลี่ยมอย่างนี้มาให้จากโรงงานแล้วค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้เราก็ เปลี่ยนให้นะคะจากชุดกระจังหน้าเดิมของเจ้า Wildtrak นะคะ ก็เพิ่มเป็นในส่วนในเรื่องของตัวอักษร Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ให้เป็นสีดำแล้วก็ขอบกระจังหน้านะคะ เพิ่มความพรีเมียมนะคะ เป็นสีดำ Glossy Black หรือดำเงาให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีไฟ Daylight นะคะ แสงสีขาวบนกระจังหน้าให้ด้วยค่ะ ความปลอดภัยในด้านในส่วนของเจ้ารุ่นนี้นะคะ เรามีเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณการจอดด้านหน้า เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะคะ สี่ตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลัง สี่ตำแหน่งเช่นกันนะคะ ในด้านของการใช้งานความปลอดภัยนะคะ ชุดไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ที่ให้ลำแสงสว่างนะคะ ยามค่ำคืนหมอกลงหนาทึบนะคะ ตัวนี้เป็นชุดไฟจากโรงงานมาให้นะคะ เป็นความพรีเมียมความหรูหรา แล้วก็ความการใช้งานที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ด้านของตัวข้างรถนะคะ เรามาเสริมกันในเรื่องในด้านของคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้องานนี้นะคะ จะเป็นงานแบบพรีเมียมเลยค่ะ ชุดนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อของ Fender Flare นะคะ จะมีกิมมิคนะคะ เป็นแผ่นทับทิมแสงสีเหลืองแบบนี้ให้ข้างตัวคิ้วล้อนะคะ ให้ทั้งสี่ล้อเลยค่ะ เป็นขนาด หก นิ้วนะคะ การติดตั้งนะคะ เราเป็นการยิงน็อตคลิปล็อกให้นะคะ ใต้ฐานล้อแล้วก็ยิงซิลิโคนกันน้ำเข้าให้ด้วยค่ะ ในส่วนของแม็กและยางค่ะ แม็กและยางตัวนี้เป็นแม็ก อลลอยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วจากโรงงานให้มานะคะ พร้อมยางที่เป็นยาง Bridgestone นะคะ ของ เอช ที ที่จะเหมาะกับสภาพพื้นถนนนะคะ ในเมืองมากๆเลย มากับซีรีส์ที่ สองหกห้า นะคะ หกสิบ อาร์ สิบแปด กันนะคะ กระจกมองข้างของเจ้า Wildtrak ของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจก มีมีในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างให้ แล้วก็มีไฟที่เป็นไฟส่องพื้นให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ระบบเปิดปิดประตูนะคะ เราเป็นระบบ Smart Keyless นะคะ จะสังเกตว่ามีปุ่มตรงนี้นะคะ แตะสัมผัสนะคะ ถ้ากุญแจอยู่กับตัวนะคะ เราแค่แตะปุ่มนี้นะคะ ปิดเปิดประตูแล้วก็แค่ อุณหภูมิมือนะคะ เปิดที่ตัวประตูตัวนี้ก็จะสามารถเปิดประตูได้อย่างอัตโนมัติเลย แล้วพร้อมกับเบ้ากันรอยมือนะคะ ที่เป็นงานพรีเมียมเช่นกันค่ะ เป็นงานของ Lisno นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นความสปอร์ตหรูหรามากเช่นกันค่ะ ด้านบนนะคะราวหลังคาของเจ้า Wildtrak เขามีมาให้จากโรงงาน ซึ่งเป็นราวหลังคาที่ สามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับสัมภาระได้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีการเจาะยึดตัวถังมาจากโรงงานให้อย่างแน่นหนาเลยค่ะ ค่ะถังน้ำมันนะคะ ชุดข้อฝาถังก็เป็นงานพรีเมียมอีกแล้วค่ะ เป็นงานของฟิตแท้เลยนะคะ ก็เพิ่มความหรูหรานะคะ ความเป็น High Series จริงๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ เรามีใส่เพิ่มเติมนะคะ ให้กับลูกค้าอันนี้ลูกค้าเลือกมานะคะ ใส่ชายชายล่างนะคะ จะสังเกตจากข้างตัวรถแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของชุดลายสติกเกอร์ ใส่เบ้ากันรอยมือเปิดให้นะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ ความอเนกประสงค์ความสะดวกสบายนะคะ เรามี ล็อกในส่วนของฝาท้ายให้ด้วยนะคะ กรณีที่ลูกค้าต้องการไป ปิดหรือว่าใส่สัมภาระใส่ที่ปิดกั้นนะคะ ในส่วนของสัมภาระด้านท้ายก็ตรงนี้จะมีกุญแจเปิดปิดให้ล็อกได้นะคะ ไม่สามารถเปิดได้ถ้าไม่ปลดล็อกกุญแจนะคะ แล้วก็โลโก้ Ford ของ Wildtrak ค่ะ เช่นกันค่ะ ก็มีการ เสริมนะคะ จากโรงงานให้มาเป็นกล้องถอยจอดนะคะ ขึ้นหน้าจอในตัวรถที่เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วให้เลย แล้วก็ส่วนของ กันชนด้านท้ายนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มีเซ็นเซอร์นะคะ กะระยะสัญญาณถอยจอดเพิ่มความปลอดภัยนะคะ พร้อมกล้องอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าลูกค้าจะชนจะอะไร กับการถอยจอดนะคะ แล้วก็ ในส่วนของฝาท้ายค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ Easy Lift แบบนี้ให้เลยค่ะ roll bar นะคะ เป็น roll bar คู่ตัวรถนะคะ เอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak อยู่แล้วค่ะ ภายในของรุ่นนี้นะคะ มีความหรูหรานะคะ ด้วยเบาะหนังสปอร์ตนะคะ ที่เป็นเบาะหนัง สำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บคู่สีส้มแบบนี้เลยนะคะ เอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak คือสีส้มสีสีส้ม Saber นะคะ มีการตัดคลิปนะคะ ตรงกลางเบาะให้แบบนี้เช่นกันค่ะ มีความหรูหรานะคะ scuff plate นะคะ เป็น welcome ต้อนรับนะคะคำว่า Ranger จากโรงงานให้มา แล้วพร้อมกับพื้นนะคะ ตัวรถนะคะ เราปูพรมอย่างดีให้นะคะ แบบ หก ดี ปูให้ทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ ผู้ขับขี่นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ที่ปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลยค่ะ ความปลอดภัยของเจ้ารุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยภายในตัวรถให้ทั้งหมด หก ตำแหน่งเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้ม คอนโซลหน้าเดินด้ายตะเข็บสีส้ม เป็นความเป็นหรูหราเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak เลยค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอ ที่เป็น SYNC ใหม่นะคะ SYNC สามนะคะ มีคำสั่งเสียงเมนูภาษาไทยได้นะคะ ที่รองรับ แล้วก็สามารถ ดูแผนที่นำทางนะคะ Navigator ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ มีระบบ Navigator ติดตั้งมาให้จากโรงงานด้วยค่ะ แล้วก็รองรับสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ ระบบ Android แล้วก็ iOS เช่นกันค่ะ พวงมาลัยนะคะก็มีการแบ่งแยกนะคะ มัลติฟังก์ชันซ้ายขวาอย่างชัดเจนนะคะ มีระบบควบคุมความเร็วแบบคงที่นะคะ Cruise Control นั่นเอง แล้วก็มีระบบจำกัดนะคะในเรื่องของความเร็วในการใช้งานไม่ว่าลูกค้าจะให้กุญแจรถ เพื่อนหรือคนในครอบครัวไปขับขี่นะคะ เราสามารถจำกัดความเร็วในการขับขี่ได้ด้วยการตั้งระบบ แอล ไอ เอ็ม หรือว่า Limit Control ตัวนี้นะคะ ปุ่มนะคะมีการ control ในเรื่องของการเปิดปิดไฟหน้าระบบใช้ไฟหน้านะคะ มีเปิดไฟส่องกระบะท้ายด้วยนะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ปุ่มตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่ตั้งในส่วนของ การ ตั้งระบบความสูงของไฟหน้านะคะ กรณีถ้าเกิดว่าเราบรรทุกน้ำหนัก ท้ายกระบะจะทำให้หน้ารถเชิดเรามีการปรับไฟหน้าให้ต่ำลงได้นะคะ ก็ รุ่นนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วงล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส ให้ทั้งสี่ล้อ ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม ซึ่งระบบต่างๆตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นระดับมาตรฐานของโรงงานที่ให้มาในด้านของความปลอดภัยค่ะ แล้วสำหรับท้ายนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้ ก่อนที่เราจะเปลี่ยน generation เราบอกได้เลยค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆนำเสนอให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าโปรแกรมนะคะ ในส่วนของการดาวน์การผ่อนยังไง หรือว่าถ้าต้องการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถ contact ไลน์นะคะ มาพูดคุยกับเรลินได้นะคะ เรลินมีทั้งช่องทางเป็น ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code แล้วก็เบอร์ติดต่อโดยตรงนะคะ มาที่เรลินได้เลยนะคะ มาปรึกษานะคะ ในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่น ถ้าลูกค้าต้องการรถนะคะ High Series รถดีๆ แบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับ generation นี้นะคะ ไว้ใช้งานก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชมเรลินมาจนท้ายคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆเลยค่ะ ที่ตั้งใจจดใจจ่อดูเรลินมาถึงท้ายนะคะ ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ ยังไม่ได้ ติดตามกันไว้นะคะ เรลินยังมีคลิปดีๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็รถอีกหลากหลายรุ่น แล้วก็รอชมในส่วนของ Next Gen Ranger กันด้วยค่ะ ยังไงจะรีบนำมาข้อมูลนะคะ มาเสนอให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีโปรโมชั่นอะไรรถรุ่นไหนมาคอยติดตามกันด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away with me.